And welcome back to L W C Super Champ, ladies and gentlemen, heading straight into bout number three this evening at one hundred thirty pounds between Italy and Thailand. Introducing to you the first fighter here. She's fighting out of the blue corner, twenty-three years of age, standing one hundred seventy-four centimeters tall, with a fight record of twenty fights, fifteen wins. Please give it up for Luca Santini from Italy. ชมผลงานครับลูก้าแซนตินี และเรามาต่อกันครับกับนักชกจากมุมแดงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีจากพังงาประเทศไทย สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรชกมาแล้วถึง ห้าสิบสี่ ไฟต์ชนะ สามสิบแปด และเสมอ สอง ขอเชิญทุกท่านพบกับเทพวริศ ราไวย์มวยไทยเขาหลัก And fighting out of the red corner, เทพวริศ ราไวย์มวยไทยเขาหลัก และกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีของคู่นี้คุณอนุกูลตามซีราม
มาถึงคู่ที่สามนะครับ ชกกันสามยกในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เทพวาริศ ราไวย์มวยไทยเขาหลักพบกับลูก้าซานตินีจากอิตาลีครับ
คู่นี้พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับ กำหนดไว้สามยกครับ วรวัฒน์คล่องสมุทรครับชื่อจริงของเทพวาริศ ราไวย์มวยไทยเขาหลักนะครับ นักสู้วัยยี่สิบเจ็ดปีครับหนึ่งร้อยหกสิบแปด ห้าสิบสี่ชนะสามสิบแปดแพ้สิบสี่เสมอสองครับ อ่ะพี่น้องชาวจังหวัดพังงาส่งใจมาเชียร์เยอะๆครับเทพวาริศราไวย์มวยไทยเขาหลักครับ
วันนี้พี่บ่าวจะต้องมาทานพิซซ่าจากอิตาลีนะครับก็คือจะพบกับลูก้าซานตินีครับ นักชกวัยยี่สิบสามปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรในทีมงานของเซเว่นมวยไทยยิมครับ นี่ครับโอ้โหดูหน่วยการดูรูปร่างแล้วก็น่ากลัวทีเดียวครับสำหรับลูก้าซานตินี ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเซเว่นมวยไทยยิมที่จังหวัดระยองแล้วครับ อยู่ในทีมเดียวกับมาเทียสครับวันนี้ก็มาคุมแล้วครับเหมือนเดิมครับ แต่ว่าวันนี้ไม่เห็นคุณพ่ออัลเบโตมาครับ
แต่ที่แน่ๆสีภรรยาของมาเทียสมาด้วยนะครับอุ้มลูกน้อยอยู่หลังมุมน้ำเงินนะครับ อนุกูลตามศรีรำครับกรรมการ หรือว่าอามี่สศิประภายิมครับอดีตนักมวยดัง แชมป์ของสศิประภายิมครับราชพร้าวหนึ่งร้อยสามสิบครับของเดอะกบทากูล มีน้องอาร์มนะครับมารับเกณฑ์ไม้สามรุ่นสามครับ
วันนี้ทุกคู่นะครับได้ลุ้นรางวัลพิเศษ Fight of the Night คู่มวยดุเดือดและ Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์สนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ
จังหวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญดังภาคใต้นี่มีค่ายมวยเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับ ภูเก็ตสมุยพังงากระบี่ แล้วก็อีกหลายๆจังหวัดนะครับ แหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญนี่แม่ เรื่องของเศรษฐกิจดูเหมือนจะพลิกฟื้นกลับมาแล้วครับนี่ครับ กีฬากับการท่องเที่ยวไปคู่กันครับคุณมารุตครับ
ตอนนี้ก็การท่องเที่ยวก็กลับมาคึกคักแล้วนะครับ สามารถเที่ยวได้ทั่วไทยแล้วก็ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เดินทางมาชมมวยกันมากหน้าหลากตากันพอสมควรเลยครับที่สนามมวยเวทีลุมพินีแห่งนี้ครับ ไปดูกันเลยครับยกแรกครับ เทพวาริศกับลูก้าซานตินี ส่วนสูงนี่ก็ต่างกันพอสมควรเลยครับ หนึ่งร้อยหกสิบแปดกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เพราะฉะนั้นวันนี้เทพวาริศต้องสืบลึกนิดๆครับ ต้องสืบเข้ามา จะง้างแต่ยังไม่มีจังหวะครับ โอ้โหแค่ยกก็ถึงอกแล้วครับ
รูปร่าง รูปร่างโครงสร้างของลูก้าในดีเหลือเกินครับ หนุ่มอิตาลีนะครับ วัยยี่สิบสามปี อืมดูลักต่อยลักชกครับอ้าวครับ ต้องใช้ความอดทนสูงสูงครับเทพวาริส ต้องเบียดเข้าไปครับ ดูว่ากระดูกจะช่วยได้หรือเปล่านะครับ ห่างกันสี่ปีครับยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับเทพวาริศ
เตะไม่ถึงครับ ซานตินี่ โยกหาจังหวะครับแข้งซ้ายมาครับซานตินี่ แต่ต้องปล่อยของต้องโชว์ของบ้างนะครับเทพวาริศครับ ให้ซานตินี่รู้จักสักหน่อย
อืมแล้วไม่นิ่งเลยครับซานตินี่ตบซ้ายวางขวานะครับ อ่าครับเทวริศต้องขยับกางเกงแล้วครับ เจอลูกจุกจิกเข้าไปครับ
ไต่พับนอกครับโอ้โหดูครับ ฉกต่อยลัดต่อยนี้ทำได้ดีเลยครับซานตินี่ ต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างแล้วครับเทพวาริศครับยืนอยู่วงนอกนี่โดนตลอด
อ้าวนี่ครับตบซ้ายครอสซ้ายเข้าไปครับ
โอ้ โอ้ดึงต้องดึงให้พ้นนะครับเทพวาริศครับ เพราะว่าแข้งของซานตินี่นี่ยาวเหลือเกิน นี่ครับแบบนี้ครับ
อ่ะค่อยๆลงทุนค่อยๆเบียดเข้าไปครับเทวฤทธิ์ กาดไม่ตกครับ ยกกาดสูงๆไว้นี่ครับบังด้วยท่อนแขน อ่ายกโดยนักแข้งรับโดยนักแข้งดีกว่านะครับถ้าบังทันนะครับ
แกอารมณ์ดีครับซานตินี่
ชก เออชกไปยิ้มไปครับ
ไม่เครียดเลยครับไม่เครียดไม่เกรงมันก็จะทำให้ผลงานออกมาดีครับ โอ้โหดูครับเบิ้ลแข้งซ้าย
ยังไม่ปล่อยของครับเทพวาริศ ยังใจเย็นอยู่ครับ หนุ่มจากพังงา สายตบขวาขวาฟาดเข้าไปเอาแล้วครับ ดอกนี้เต็มน้ำเต็มเนื้อหน่อยครับ
เริ่มมาแล้วครับของฝากจากพัทลุงครับ ผ่านไปแล้วยกแรกนะครับสำหรับคู่ที่สามวันนี้ครับเทพวาริศราไวย์มวยไทยเขาหลักกับลูก้าซานตินี่ครับ แหมยังยิ้มได้ครับซานตินี่ครับไปดูภาพช้าครับยกแรก นี่ครับโอ้โห ฮุกซ้ายครับแต่ว่ามันยังโดนไม่จัง ไต่ขาครับเทพวาริศเอาคืนทันที เอาละครับยกสองนี่เกมน่าจะเปิดได้เลยครับอยู่ที่ว่าใครจะเปิดก่อนครับเทพวาริศหรือว่าซานตินี่ครับ
อ่ะลุ้นกันต่อครับทางช่องแปดกดหมายเลขยี่สิบเจ็ดครับ LWC Super Champ ครับอ่าครับ หลากอรรถรสครับมีทั้งหญิงทั้งชายห้ายกสามยกมา เกี่ยวแล้วหวดดันไม่โดนนะครับ
แม่แข้งเริ่มออกได้ฟรีขึ้นสบายขึ้นเลยครับ ซานตินี่ครับ แข้งขวา โอ้ไปเอาตอนนี้ครับเทวาริศต้องหาจังหวะเข้าให้ดีนะครับ
อ่ะต้องเร็วกว่านี้ครับ กึ่งกึ่งกลางกลาง ไม่ได้ครับทางด้านของลูก้าเซนตานี่นี่เร็วนะครับอาครับ แล้วโต้ทุกเม็ดจริงๆครับโอ้ยังไม่ยังไม่ถึงครับแข้งของเทวาริศ
โอ้โหดูครับเตะเฉียวไปนิดเดียวครับเทวาริศครับเอาเริ่มจะสับขาครับ ต้องทอนความเร็วของซานตินี่ให้ได้ครับ แม่แต่ว่าตอนนี้ครับเริ่มจะพลูดปาดพลูดปาดแล้วครับ สายการชกของลูก้าซานตินี่
แล้ว เป็นมวยที่ไม่ค่อยนิ่งนะครับจึ๊กจักจึ๊กจักออกไปเรื่อยนะครับ ตัดจังหวะทำลายจังหวะไปครับ เอาครับเดินเร็วเดินเร็วครับเทพวาริศต้องเร็วครับ
ต้องเดิน
แม่เตะไปดูเหมือนจะลูก้าซานตินีนี่ไม่สะเทือนนะครับ แล้วตรงข้ามครับดูครับ ซานตินีนี่ฉกไปเตะไปถีบไปครับดูครับ อืมดูจังหวะเข้าออกครับโอ้โห คล่องดีทีเดียวครับอิตาลีคนนี้
เห็นอาวุธหมดเลยครับ จังหวะดึงจังหวะโยก ต้องเดินกดดันให้หนักครับโอ้โหโดนเตะตัดลูกนี้เสียหลักล้ม ลุกขึ้นมาได้ครับอ่าเดินต่อครับ ตราบใดที่ยังมีความพยายามอยู่ครับ ความสำเร็จมันก็จะรออยู่เบื้องหน้า โอ้โหดูครับดึงหลบ่
แม
อ้าวโอ้ย แม่มีสวนบัตรเหมือนกันนะครับอ้าวต้องมาครับเทวาริศครับ ต้องตัดสินใจครับ
โอ้ดูครับตอดเล็กตอดน้อยไปเรื่อยนะครับโดนสะสมไปเรื่อยครับ เหมือนละอองฝนแล้วครับโดนบ่อยๆก็แฉะก็เปียกเหมือนกันนะครับอาวุธมวยไทยอ่ะ เทวริศเร็ว ยังเจาะไม่ถึงตัวได้หนึ่งแข้งดึงถอยหลัง วางไหมไม่ไม่วางครับลูกนี้ พี่เลี้ยงสั่งเตะอย่างเดียวเลยครับ โอ้ไวมากครับจังหวะของซานตินี่ อ่าอ่าอ่าเข้าสามเหลี่ยม ได้ไหมช็อตนี้ได้ไหมมุมนี้ โอ้ต้องขย่งครับกว่าจะตีเข้า
เหนื่อยนะครับวันนี้ครับเทพวาริศครับอ่ะเอาใจเชียร์นะครับ พี่น้องชาวพังงาครับลูกหลานของท่านกำลังทำหน้าที่อยู่ ส่งแรงใจแรงเชียร์ครับโอ้ยลูกนี้ลื่นครับ เดินเข้ามาโอ้โหซานตินี่ก็สบายนะครับ ออกแข้งรับวนซ้ายวนขวาวนหน้าวนหลัง
ดูชาวต่างชาตินะครับ การออกอาวุธ ออกเสร็จออกข้างออกเสร็จตบซ้ายออกเสร็จฝ่ายขวาครับ แล้ววงในก็ไม่เป็นรองด้วยครับเอาละครับ พักสักครู่ครับ
ผ่านไปสองยกนะครับโอ้โหเทพวาริศนี่อาจจะต้องหาเข็มทิศเลยละครับ ให้นำทิศนำทางไปเจอทางด้านของซานตินี่โดยเร็วครับเพราะว่ารายนี้นี่เข้าออกรวดเร็วเหลือเกินนะครับไปดูภาพช้ากันครับ นี่ครับโอ้โหเข็นล้มลงไปนะครับแต่ว่าเตะตามนี่ไม่โดน นี่ครับเจาะพับนอกพับใน
อ่ะ เร็วนะครับอาวุธค่อนข้างจะรวดเร็วแล้วก็ไม่เป็นเป้านิ่งครับ เตะถีบแล้ววนไปเรื่อยครับให้เทพวาริศนั้นไล่นะครับ อ่าครับยกนี้ต้องขยับสับเท้าให้เร็วขึ้นครับแล้วก็สำคัญต้องหนักต้องแม่นนะครับ กรรมการ อนุกูลตามศรีรำครับเช็ด บริเวณนวมเช็ดเนื้อเช็ดตัวครับ อาจจะมีสารระเหยที่อาจจะระคายผิวใบหน้าใบตาได้ครับเอาครับยกสุดท้าย
แหมต้องตบเกียร์ห้าเดินหน้าแล้วนะครับเทพวาริศครับ ยกนี้ไม่มียกหน้าแล้วครับ สามนาทีสุดท้ายใช้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุด โอ้โหแต่ดูครับ อย่างกับปลาไหลใส่สเก็ตครับทาจาระบีอีกสักนิดสักหน่อยครับลูก้าซานตินี เลื่อนปื๊ดเลื่อนปื๊ดเลยครับ โอ้โหดูครับเตะพับนอกเตะได้แล้วก็วนออกไป ต้องหาจังหวะให้เจอนะครับเทพวาริศครับ ขวาไม่ถึงอีก เตะซ้ายแม่โดนไปปลายแข้ง ถีบหน้าเลยครับซานตินี โอ้โหยิ่งต่อยิ่งได้ใจนะครับแบบนี้ครับลูก้าซานตินี
แข้งหน้านี่ ดีดเป็นลูกคิดเลยนะครับทำงานไปเรื่อยครับดูครับ เจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะไปเรื่อยครับตัดจังหวะทำลายจังหวะของเทพวาริศนะครับ
แม่ได้ก็ได้แข้งเดียวนะครับ ดูครับโอ้โหจะเล่นก้านคอ ถีบซ้ายครับ ถีบยันไว้ไม่ให้เทพวาริศเข้ามา
ทีมงาน ทีมงานราไวย์มวยไทยเขาหลักก็โบกอย่างเดียวนะครับโบกให้เตะเตะให้ลุยครับเอา ก็ยังโต้ยังแลกอยู่ตลอดเหมือนกันครับซานตินี่ <laughs> กองเชียร์นี่ใส่เต็มริมเหมือนกันครับเอาครับอยากให้ลูกทีม ลุยอัดเข้าไปแต่ว่าแม่ดูครับรอบจัดใช้ได้ครับจำชื่อให้ดีครับ ลูกาซานตินี่จากอิตาลีไม่ธรรมดาครับเด็กคนนี้
อาวุธดีนะครับแล้วก็ยังมีความรวดเร็วนะครับลูกค้าโอ้ย นับเลยครับลูกนี้ โอ้โห อ่ะไม่เป็นไรครับหนึ่งนับหนึ่งแต้มครับ ได้เวลาพักครับ
นี่ครับอย่าเพลินนะครับอย่าเพลินเข้าลอยมาต่างหากครับเอาแล้วครับ นี่ครับศาสตราศิลปะอัตลักษณ์ของกีฬามวยไทย เผลอได้เสียที่ไหนครับนี่ครับ โอ้โห ไม่แล้วต่อยไม่เครียดเลยครับตอนนี้ซานตินี่ มีโยกมียั่วมีกล้าปล่อยของมากขึ้นแล้วครับดูครับ พอได้นับยิ่งมั่นใจเข้าไปใหญ่ครับ
เทวาริศก็พยายามนะครับแต่ว่าโอ้โห ต่อยยากจริงๆครับ นี่ครับฮุกซ้ายก็ยังไม่ถึงครับขยับเข้าไปมีหมัดยับซ้ายคอยกวนตลอด ทำลายจังหวะแล้วครับ อาจจะไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดครับแต่ว่ามันทำลายจังหวะการเข้าทำ ยับซ้ายมาครับ
เห็นชัดเจนครับ เห็นชัดเจนเลยครับโดนเข้าไปเมื่อสักครู่นี้พลังงานมันหายเลยนะครับ อืม ยังโชคดีไม่ถึงกับพังภาพหลับคาแข้งนะครับ
แต่เหวี่ยงฮุกซ้ายไม่โดนครับเทวาริศครับ ต่อยลำตัวหมัดขวาจะเจอแต่ลมเลยครับ หมดยกสุดท้ายครับและแกว่ายสวยจริงๆครับ ลูก้าซานตินี
หอมแก้มเดินให้เกียรติเดินส่งถึงมุมเลยนะครับทั้งคู่ อ่ะต้องชื่นชมครับใส่กันเต็มที่ครับ เทวาริศก็ไล่เต็มที่เลยนะครับดูครับช็อตสวยๆครับเกิดอะไรขึ้น ฟับเข้าไปครับโอ้โหเต็มนักแข้งเลยครับ เข้าทัดดอกไม้ครับ ดูมุมล่างครับเปี้ยงเข้าไปครับเต็มข้อเลยนะครับ ชูมือเลยนะครับมั่นใจครับ มุมสูงมุมเครน ก็ต้องนับแล้วครับ ร่างกายสัมผัสพื้นเวทีถูกต้องชัดเจนครับอนุกูลตามศรีรำดูครับมารยาทครับมาสุดยอดครับ ใส่กันเต็มที่ครับจบแล้วเป็นเพื่อนกัน อ่ะพร้อมแล้วไปที่เมสซิวดีนครับเชิญครับ
And in our third bout this evening, ladies and gentlemen, please put your hands together for our winner from the blue corner, Luca Santini from Italy, our winner. ยินดีด้วยนะครับผมกับผู้ชนะในคู่ที่ สาม วันนี้ครับ ผ่านไปแล้วเรียบร้อย คู่นี้ชกกันแบบธรรมดาครับ แต่ต่อไปนะฮะคู่ สี่ และคู่ ห้าครับเราจะเข้าสู่โหมดของมวย Global House Grand Prix นะครับผมเริ่มต้นจากคู่ สี่ ครับ เป็นการชิงที่ สาม นะครับ ในพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ครับ ระหว่างนักชกนะกำปั้นสุดโหดจากประเทศตุรกีครับ พบกับนักชกจากประเทศอิหร่านนะฮะที่มีอาวุธที่ครบเครื่องและหนักหน่วงทีเดียวครับ ชิงที่ สาม มันแน่นอนสักครู่เดียวที่ L W C Super Champ.